ขอก๊าซไสสบายดีท่านผู้ชมผมพ่อก็ขับเจ้าขโมเอากร๊าซคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมกติภาพทานผู้ชมมาหาคนดังมาทานผู้ชมนี่สบายดีสบายดี <c ười> คนดังเด้อนี่เด้อ์บาว่าจะเป็ติ๊กตอกบาวาเรียวเด้อนี่เด้อแต่ว่ายูทูบปฏิเหตุว่าลูกเหตุคือกันเหตุคือการว่ามันบอกมีคนแจ็คไล่คนไหนโอ้ก็ศคอยแอปไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ตัวนี้เหม็นขนาดไหนเนาะ เป็นซ้ำทัผซุมกิ่งตอนทำกิ่งตอนวิดีโอข่าตดเลยปะโอบแล้วเอามาลงนี่ปะแมนตัดห้างเอามาลงอันนี้สั่งมาแต่ทยพูดมาแมนโอ้บบแมนเทรดเองของตัวเองตอนห้างมันยังบวดแตกเออก็เลยสั่งมาซ้ำใบเดียวค่ะเจ้าทามหลายอืเฮ้่วนมักซิด่านผท้ชม ใส่สปริงเกอร์เนาะใส่แบบสปริงก ERO, เกอร์แล้วนี่เออแคบตอนตอนผมเป็นเข้มคลองเลยท่านผู้ชมท่านนี้จะเป็นคลองเมือนลำคลองทางนั้นเนาะเออเมื่อส่วนผลก็จะมีปลูกสลีเด็ดท่านผู้ชมขอบคุณก็จะมีปลูกมะแตงทางนั้นเลยเนาะแล้วก็มีมะคุงอยู่โซนนี้ อหลอกนีจ่จะเป็นส่วนบักซีดาเพื่อนกำลังหน่งหออยางวะอ้มากระหม่กดกอยู่ได้นี่ออกดกขนาดทับซุ้มตัวเลื่อมเห็ด อันนี้มาจากปีล่ะมักติดานี่ฮะกับปูกพิกายนี่วะเมนโอ้ไมย์ไม่คือกันนึงถือว่าได้อันถือว่าได้คายไว้และสหกับพิกายนี่แหะได้คายแหละเก็บไปเรื่อยๆมันบ่แม่ทั้งเก็บทั้งหมดมือลร้สุดมือลร้สุดนี่ได้จักโลเวิร์กซัมมี่ถ้าก็ได้หาสิบกว่าโลมือหนึ่งวะมันเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะะอืม แต่ว่าการการส่งเดิกตลาดตลาดได้ส่งแบบไลน,น์ส่วนลน์เมนออนไลน์เนาะลูกค้าทักมาซื้อเอาอเออพี่กัดส่วนดูเอาส่วนสื่อยังหรือพิกัดส่วนนะอยู่บ้านศิวิไลเมืองไซบุรีเด้อแขวงสวรรค์เขตเออทางอาแถวแถวแก้งกระเบานี่แหละไปมาแก้งกระเบานะมาแวะได้แรงท่องเที่ยวแก้งกระเบานี่เอฟซีเอฟซีเพื่อนทั้งนครหลวงวิจันณลายได้ถ่าทผู้ชม พอห่ออีกแล้วเออซาห่อแซาได้ลูกแํานี่เราห่อลงบันปะประมาณโมมือหน่ไงโอ้แซมนี่ห่อได้เลยนี่แต่ว่าต้องได้ปิดออกแมนเขาเสียไว้เสร็จนี่มันโอ้ยเ่าได้เหลืองหมากกันเนาะเอาหมากงามเหอเอาหมากงามมันมมนได้คลายตลอดปีเลยได้หมดสีดานแมนตั้งแต่ผูกมาได้กินตลอดเลยอ มันมีอันทงหนึ่งแบบของจีนทงทงจีนนลนะเป็นทงคือตะนางเคยเห็นเขาขายในออนไลน์แบบหอมใหม่ตวนางผัดอันบริหุ่มอันนี้นะบริหุมนี่แต่่ากขั้นบริหุมห้าวซีมันสีบองงามเนาะตัวนี้มันมันอากาศบ้านเขามันห้องอืมอ กระดาษหนังสือฟิล์มนี่ก็ยังแบบกเรืองเออมันต้องเงินมันต้องเมนแนวมันโหลดเนาะเพราะตัวนี้มันอันนั้นดิตัวนี้มันเป็นเจียเฉพาะว่าลูกแมนมันกันแดดเป็นเจียกันมันต้องใส่เจียนี่ครับทุกคถ้าเนี่ยใส่เจียแนวอื่นมันบ่อยากขนาดเนาะตัวในซีมันจะถึบเด้เนาะตัวนี้มันจยากขนาดนั้นนี่ผิวมันจะเป็นอย่างนี้ มันอยากออกเรืองๆถ้าย้ำปนมันกระเปื่อยเป็นกระดาษอีกทีนี่มันบกเปื่อยเด้มันติดปนกับบ่มีเงินราคาขายทั้งออนไลน์ตัวขายอย่างไรราคาตีดดานนี้ขายโล่สามสิบพันสามสิบคันขายอยู่สวนขายอยู่สวนกับเส้าหาว่าเส้าหาพันเมียนเพราะว่าถ้าไปส่งต่างแขวงมันก็มีขาแผลขาดกองเฮาก็เลยขายสามสิบโบมีเงนเก็บเงินปลายทางเหรอยังโบมีพอเเออเมียนแหละมันความเสี่ยงสูงมน ตาเลี้ยห่าจากสี่โลเด้อนี่ประตูหอตัวนี้มันคือตายลูกอะตอนมันตอนมันอะไรง,งามมันฮักอ,อือตอน,นยังโบเป็นดิครับดีนแล้วยังโบเก่งโตบอลบนโบมีเนี่ยวันนึงแบบคือขี้มแบบนี้นะ เขาเขาขีดเลยเชียนเซียนเชียนแล้วมันอันนี้เปลือกมันออกเลยนี่นี่นี่บอกเบิ่งตามยูทูบก็ได้เบิ่กที่เขาล่องแม่เขาไปเบิ่กในธรรมะตอนเออลองผิดลองถือนได้เดือนแล้วเห็ดลองผิดลองถือไปเห็นแล้วเห็ดบัดเอาซ้ำนานอลไรก็ง่ายเออ เอืองน้ำคลองก็ทางพีได้ทำส้มสม่สวนติดกับน้ำคลองเลยทำสม้มนี่น้ำคลองมมตัวแกงกระเบาก็จะไปทำพูนทาผู้ชม,มแกงกระเบานะพูักายขุ่นไหนะเนาะ ตัวนี้ก็มีแกงคือกันเรื่งองเราเรงสวนสลี่ทางนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นสวนซีดาเพิ่นสลี่เพิ่นกับไก่เลยดิไก่ซีไดแอนพิทคายละ่ะสาวหนุ่มไฟแห้งท่านผู้ชม ขึ้นออกฝักไปดิจูกระจูกจากกันน้ำคลองนะ่ะขึ้นมาเนาะอ๋อสมองมัวนี่จะประดกเอากระด,กกดูกเรียดมีหลอกหนึ่งสวนเพิ่มเบิ่ง ทุกเททุกว่าไอ้กองบ่ออยไม่ย่างกองบ่อยากเป็นคนดังบ่โอ้บ่นนดังถมวงเนี้ยฉันเนาะมอวงนี่คนดังเนี้ยเรียงจันแตกตึงคุณได้หัน และส่วนเพิ่กนกะบพี่น,นี่เพิ่นแบ่งเป็นลายโซนนะคุผู้ชมขอบคุณเนาะกะสีประมาณนี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบต่อเป็นกำลังใจแก่งวงพระจันในการเห็ดการเกษตรเนาะแลัก็เป็นกำลังใจแก่ขาพเจ้าในการเห็ดคลิปเกี่การกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าเป็นตัวกันทีล่ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้า ไปายเป็นอฟางระบบดิสินี่ตัวเป็นสปริงเกอร์